สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 20 เมษายนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การทำนายเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงค่ะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่2ค่ะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะคะ สถานะชัดเจนนะคะ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยค่ะ ว่าบรรยากาศความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดได้ไพ่ The Fool นะคะ ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่10ไม้เท้านะคะ คนโสดนะไม่ได้สนใจกับความสัมพันธ์เท่าไหร่นะ ชาวราศีเมษเดือนนี้ค่ะ คุณ ยังเหมือนแบบถ้าคุยคุณก็คุยเล่นๆน่ะ คุณไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้มากนะ เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ คุณรู้นะว่าคำตอบในชีวิตสิ่งที่ต้องการที่สุดของคุณคืออะไรนะคะ แล้วก็ คุณอยากที่จะแบบยังใช้ชีวิตที่อิสระของคุณต่อไป เพราะว่าคุณมีภาระมากมายนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อย คุณคิดว่าคุณเอาเวลาตรงนี้ ไปดูแลรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าความหนักความเหนื่อยตรงนี้เนาะ คุณยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอีกมากเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณรู้นะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ซึ่งคุณไม่ได้โฟกัสไปที่ความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดในเดือนนี้ค่ะ คนโสดนะคะ ก็ไพ่ก็สอดคล้องกันเลยนะ คุณได้ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่9เหรียญเป็นไพ่แบบของผู้หญิงที่โสดอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็แบบ เป็นผู้หญิงที่แบบมีความสุขนะกับการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ก็บอกว่า ถ้าคุณโสดแล้วคุณยังมีความสุขกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่นะ ที่คุณโอเคกับสิ่งที่เป็นแบบนี้ มันก็ไม่แปลกอะไรนะคะ ที่คุณจะเลือกยังใช้ชีวิตโสดต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้า คุณคิดว่าตรงนี้คือจุดที่คุณมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาโสดของคุณให้มีความสุขให้เต็มที่ เมื่อคุณพร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาหรือว่าคุณเจอคนที่คุณคิดว่าใช่ ถึงตอนนั้นคุณก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนใจหรือว่ามีการคบกันเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้นะคะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนของความสุขแบบโสดๆของคนที่โสดจริงๆนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยว ของคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่มีแฟนนะ มีคนที่คบอยู่เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คนที่มีแฟนเดือนนี้ได้ไพ่ The Magician นะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Sun ค่ะ แล้วก็ ราชาถือถ้วยนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณนะ ในเดือนนี้เป็นผู้ใหญ่นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ ก็เป็นคนที่มีลักษณะแบบ ใจดีนะคะ ใจเย็นนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศี มีนนะคะ กรกฎหรือว่าพิจิกนะคะ มีไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะ คนที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ งานวิชาการ เป็นครู เป็นคนที่สั่งสอนหรืองานด้านจิตวิญญาณ หรือว่าอาจจะแบบเกี่ยวข้องกับ อาจจะการทำนายดูดวงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านนะ เป็นคนเก่งรอบด้านนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างสดใสนะคะ เดือนนี้ คนที่คุณคบอยู่อะค่ะ ใครๆก็มองว่าแบบ เหมาะสมน่าอิจฉานะ เป็นความสัมพันธ์ที่สดใส มีการมอบความรักความเอาใจใส่ให้กัน มันไม่ใช่การสวีทนะคะ แต่มันเป็นการอยู่แล้วมีความสุขนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การแบบ หวานหวานอะมันอาจจะดูค่อนข้างนิ่ง แต่มีความมั่นคงนะคะไพ่คำแนะนำบอกว่า ให้มอบความ มั่นคงให้มั่นใจแบบนี้นะคะ แต่ยังไงก็ยังต้องเอาใจใส่กันอยู่นะคะ ถึงจะไม่ใช่การแสดงออกแบบ ที่แบบเป็นความรักแบบหนุ่มสาว แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดีก็คือการดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ยังไงก็ให้คุณดูแลเอาใจใส่กับคนที่คุณคบอยู่นะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่สดใสด้วยนะคะ ให้คุณใช้เวลาช่วงเวลาของความสุขนะคะ ถือว่าเป็นเดือนดีๆอีกเดือนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีแฟนค่ะ จบคำทำนายเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ คนที่แต่งงานมีครอบครัวเดือนนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่จัสติกนะคะ ตามมาด้วยไพ่เดทค่ะ แล้วก็ไพ่ ราชินีนะคะ ถือไม้เท้าค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือคนที่ เกิดในราศีธาตุไฟหรือคนที่มีลักษณะของชาวธาตุไฟนะคะ เป็นผู้หญิงชาวธาตุไฟค่อนข้างใจร้อนนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าเกิดในราศีเมษเหมือนคุณก็ได้นะคะ ราศีสิงห์หรือว่าราศีธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ เดือนนี้นะคะ เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงแล้วก็มีความใจร้อนนะคะ เดือนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คือ อะไรก็ตามที่คุณมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งเกิดหรือเกิดมาสักพักแล้วนะ แต่เดือนนี้ค่ะคำตอบนะผลดีจะกลับมาที่คุณแล้วนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างต้องจบลงนะคะ จบลงเพื่อให้เริ่มต้นใหม่แบบที่ดีขึ้นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะยุ่งต้องเข้าไปจัดการแก้ปัญหาอะไรต่างๆแต่ไม่ถึงกับว่าเป็นอุปสรรคที่เข้ามาให้ทุกข์ใจนะ มันเหมือนกับการที่เข้าไปบริหารจัดการอะไปทำให้มันดีขึ้นมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำกันค่ะ ความสัมพันธ์ไม่มี ยังไม่มีความหวานนะ เพียงแต่ว่า ให้ระมัดระวังความใจร้อนด้วยแหละ เพราะว่ามีอะไรต้องทำเยอะแล้วชาวราศีเมษเป็นคนที่แบบ ทำเร็วอะนะ อาจจะแบบคนอื่นอาจจะไม่ทันใจทำอะไรไม่ทันใจคุณนะ เพราะคุณแบบเป็นคนที่มีความใจร้อนด้วยนะ ต้องช้าลงนิดนึงหรือว่าระมัดระวังคำพูดกันสักหน่อยนะคะ คุณได้ไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่7เหรียญนะมันเป็นไพ่ของคนที่ ทำอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังดูนะว่าทิศทางของการที่คุณทำอยู่อ่ะมันดีมันถูกต้องหรือว่ามันควรจะไปทิศทางไหนต่อนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของการหาจุดโฟกัสนะที่คุณจะ หาจุดที่พอดีกับตัวเองนะมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะหรือว่าคุณจะต้องมองอะไรไปหลายๆอย่างเนาะที่มันเหมาะสมค่ะเป็นเดือนของการที่ต้อง เหมือนหาจุดหาทิศทางของตัวเองว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวนะทุกสิ่งอย่างจะดำเนินแบบไหนต่อไปนะคะค่ะจบคำทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ